วันนี้นะคะเราจะมารีวิวกวักมรกตด่างเหลือง ก้านนี้นะคะ คุณแมวรับเรียบร้อยแล้วค่ะ290 บาทรวมส่งนะคะ คุณแมวอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ก้านนี้นะคะเราตัดรากให้ด้วยนะคะ ส่วนอีกก้านหนึ่งนะคะ
ได้มาพบ
คุณแมวฝากชำน้ำค่ะทุกคน เป็นการตัดก้านสดนะคะ
แหล่บ้าน
ถ้าตัดก้านสดเนี่ยจะไม่มีรากนะคะ
ได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ
ก้านนี้ฝากชำค่ะ
ป่า
ถ้าคุณแมวจะรับไปชำต่อได้เลยนะคะ ใช้น้ำทั่วๆไปค่ะ น้ำเปล่า น้ำฝน น้ำจากบ่อปลานะคะ